ถูกท้าทาย นะครับโดยคุณธีรวัฒน์แห่งไทยรัฐทีวีนะครับ Challenge มาเมื่อคืนนี้ตอน 3 ทุ่มนะครับ ผมก็ คิดอยู่นานพอสมควรนะครับว่า จะตัดสินใจรับคำท้าดีหรือไม่ แต่ก็เตรียมพร้อมมาในวันนี้คือเตรียมชุดมา เตรียมผ้าห่มมาและเตรียมอุปกรณ์ต่างๆมาครบถ้วนนะครับ ก็หลังจากที่ได้ดูท่านประวิตรตัดสินใจตอนบ่ายโมงไปแล้วเนี่ย ก็คิดว่าไม่น่ากลัวนัก เพราะขนาดท่านประวิตรอายุมากกว่ายังไม่ช็อก นะฮะเราก็คงจะพอไหวกับเขานะครับ ดังนั้นก็ถือโอกาสนะครับร่วมในกระแสบุญนะครับในการที่จะช่วยเหลือผู้ป่วยกล้ามเนื้ออักเสบนะครับ ก็ขออนุญาตที่จะกล่าวเป็นกลอนนะครับเพื่อจะบอกถึงเจตนาของการ ทำบุญในคราวนี้นะครับแล้วก็ถือโอกาสที่จะท้าทาย ต่อไปอีก3ท่านดังนี้นะครับ อันนี้มาจากความรู้สึกจริงๆนะฮะว่า ถังน้ำแข็งใส่หัวน่ากลัวเนาะ ดันจงเจาะ จะเอาเข้าแข่งด้วย พีรพัฒน์ไทยรัฐจัดอวย นอกจากรวยยังใจบุญอุดหนุนมา มีเวลาน้อยนิดให้คิดตอบ ว่าจะชอบตอบตกลงหรือปรงหนา จะหลีกรบ รบกลับหรือรับท้า ขอจงมีวาจาให้ในหนึ่งวัน โอ้อกเอ๋ยเคยอยู่ดูเงียบๆเคยราบเรียบเปรียบไปให้ดังฝัน ตามเรื่องราวข่าวคนอื่นชื่นมื่นกัน มาถึงวันฝันเป็นจริงยิ่งสะพรึง จะหนาวเหน็บเจ็บร้าวราวใดนี่ ก็เขามีไมตรีดีมาถึงใจหนึ่งวันท่านเย็นเป็นคำหนึ่ง อีกใจหนึ่งบอกว่าจ้อยคอยดูกัน กกต.เจอคำท้าว่ากล้าไหม จึงตอบไปได้แน่แต่สร้างสรรค์ เทน้ำแข็งแบ่งน้ำใจให้แก่กัน4 โมงพลันพบได้ไม่รีรอ และขอท้าต่อไปให้อีก3มีชื่อนามอย่างไรให้ตามต่อ คนที่1ณัฐวุฒิใสเกื้อรอ ฮะ มาร่วมต่อเติมบุญให้ลุ้นกัน คนที่สอง ของนักศึกษาที่มาเรียน หลักสูตรเรียนพตส.พอให้ขัน ประธานรุ่นหรือทั้งรุ่นไม่ว่ากัน ขอหมายมั่นมุ่งมาดเพื่อชาติไทย ท้าทั้งรุ่นนะครับพตส.5นะครับพตส.5ทั้งรุ่นอยู่หรือเปล่านะครับหรือจะเป็นประธานรุ่นก็ได้หรือทั้งรุ่นก็ได้นะครับหรือส่งตัวแทนก็ได้พตส.5นะครับที่มาเรียนหลักสูตรกกต.
คนที่สามใช่ใครอื่นไกลหาร อธิการธรรมศาสตร์มาดยิ่งใหญ่ สมคิดเลิศไพฑูรย์ ไม่ใช่ใคร ขอจงได้รับบุญเกื้อหนุนกัน ใช่กระแสแต่เรื่องดีต้องมีเสริม ร่วมแต่งเติมต่อไปให้ถึงฝัน เสียสละร่วมแรงมาแบ่งปัน ร่วมสร้างสรรค์สังคมที่สมใจครับ
พร้อม
ภาพสวยครับ
นับนับนับเดี๋ยวนับเดี๋ยวนับ
One two เดี๋ยว5 4 3 2 1เหมือนเดิมนะคะ
5 4 3 2 1 5
One two three ก่อนนะคะพี่ one two three 5 4 3 2
4 3 2 1
ทำไมมีแถมด้วย
ยังไม่หมด
โอ้โห
ความรู้สึกเป็นไงคะอาจารย์
ครับ ก็เย็นอย่าเยือกดีครับเยือกดีนะครับ ที่ท้าคุณณัฐวุฒิใสยเกื้อเนี่ย ไม่รู้จักไม่ได้คุ้นเคยกันนะฮะแต่เขาชอบ ต่อกรอนกับผมดังนั้นผมก็แต่งกรอนท้าไปนะครับก็หวังว่าท่านจะร่วมทำบุญในคราวนี้นะครับ ส่วนคนที่สองก็คือนักศึกษาพตส.5นะครับจะส่ง ตัวแทนส่งประธานรุ่นหรือทั้งรุ่นก็ได้นะยินดีทั้งรุ่นนะครับ แล้วข้อที่3ก็คืออธิการธรรมศาสตร์นะครับคุ้นเคยกันดีนะครับก็คงขออนุญาตว่าทั้ง3ท่านก็ขอรับคำท้าด้วยครับ
ส่งไลน์ไปแจ้งอาจารย์สมคิด